บรรยากาศดี หนาวนิดนึงวันนี้ทุกคน
ทุกคน
ถึงบ้านกันทุกคน
เพิ่งทำถึงบ้านแล้วผมมีอะไรเล่าให้ทุกคนฟัง รู้ใช่ไหมถ้านั่งในห้องเรียนใช่ไหมแล้วก็คุณครูพูด ไม่อยากหัวเราะใช่ไหมเพราะว่ามัน ไม่น่ารัก
หัวเราะก็ได้
ให้มันอีกแค่อมคุณครู
ก็แสดงว่าอเล็กจะหัวเราะคุณครูวันนี้
เพราะว่า เพื่อนของผมนั่งไม่ใช่ขวา
ข้างๆนั่งซ้าย
ซ้าย หัวเราะทางวิชาอะไร
ทางวิชา
ทางวิชาเพราะว่ารู้ใช่ไหมถ้าเป็นวัยรุ่นเราก็จะขึ้นเป็น
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ เสียงมันจะ
เสียงมันจะไอ้นี่เสียงจะแตก
คุณครูมีแบบนี้15 รอบ
คุณครูว่าอะไรนะ
ฮอซน15กันเนี่ย
เหรอ
ครับกูเพื่อนหัวเราะ กูทำให้ผมหัวเราะ ไม่ต้องหัวเราะคุณครู
เพื่อน เสียงเพื่อนหรือเสียงครู
เสียงครูแล้วก็ครูก็มีไมโครโฟนก็ได้ยินดังมากเสียงมากครับ
เหรอเหรอ
เพื่อนหัวเราะแล้วก็ผมหัวเราะด้วยแล้ว
เขาหัวเราะได้ไม่เป็นไร
ก็คุณครูมองผม
เอาจะมองอเล็กได้อะไรอเล็กไม่ได้หัวเราะ ว่าไปเรื่อยอเล็กอะ
แล้วก็ทุกคน ผมไปโรงเรียนวันนี้ดีใจมากผมคิดว่าเลิก บ่ายโมง ในตอนเที่ยง
เลิกเที่ยงคิด
เพื่อนบอกเลิก4 โมงเพราะว่าตอนนี้มีแชร์มัมมา
ตารางเรียน
ตารางเรียนแต่ว่าผมดูแต่ตารางเรียนหนึ่งวิชา
แล้วมันมีกี่วิชา
สาม
3 วิชา สรุปเลิก4 โมงเย็น กว่าจะกลับถึงบ้าน
อืม
เอากินอะไรวันนี้เอา
อืม แม่ไม่ต้องบอกวันนี้ วันนี้กิน ไม่ใช่ก๋วยยูก๋วยจับยวน ก๋วยจับยวน
ไม่ใช่ยวนครับก๋วยจับน้ำข้น
ก๋วยจับน้ำข้นตรงนี้มีหมู
อืม อืม
ตรงนี้มีหมูกรอบจะหั่นแล้วก็มีเส้นแบบนี้ทุกคน
เส้นก๋วยจับแห้งไง
ครับ
จะทำก๋วยจับน้ำข้นแต่ว่าหมูนี่เอามาทำเป็นน้ำซุปเฉยๆไม่ได้หั่นหรอก กำลังต้มน้ำจะต้มไหมนี่ส่วนอันนี้ทุกคนก็เป็นหมูกรอบที่เราทำกรอบไหม กรอบประกอบก็กินไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบไข่ต้มด้วยเดี๋ยวต้องเอาออกไข่ต้ม <laughs> เอาไปวาง เอาไปไหนแล้วไข่ต้มแม่
เรียกไปหน่อย
เอาตักใส่ถ้วยเลย
นี่
หมูกรอบมีแค่นี้ก็แบ่งกัน ไม่มีเนื้อหมูอย่างอื่นแล้วนะทุกคน ไม่มีเครื่องนุ่งเครื่องในเพราะว่าหนุ่มๆไม่กินเนาะ เราก็ได้แค่หมูกรอบเป็นก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำข้นหมูกรอบ
อืม
ใส่หมูกรอบอย่างเดียว ก็สวยดีนี่
ครับ
สับ สับทีเดียวมันต้องขาดเลยเห็นไหมล่ะสับซ้ำไม่ได้ สับซ้ำไม่ได้สับซ้ำไม่ได้ที่เดิม
ว้าว
ไปหยิบอีกแล้วขนมน่ะ แมทเลย
อืม
เดี๋ยวเราก็จะต้มเส้นเนาะทุกคนต้มน้ำเดือดแล้วส่วนอันนี้เดี๋ยวเราพอเส้นสุกแล้วเราก็ จะละลายน้ำแล้วก็เทใส่ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดจ้ะ ไปเลย เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ
ใส่แป้งข้าวโพดลง
แป้งข้าวโพดทุกคน
ตักเลย
ตักเลย Alltså de här är så goda.
ใครจะเอาอีก
Gör
เอา ก็มีไข่ต้มกับไอ้นี่เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวให้ปรุงรสก่อนอ่ะ ตามชอบเลย
Jag tog den. Nej, men ไม่มีหมู
ไม่มีมีแต่กระเทียม ตัวเองไม่กินก็ไม่ต้องใส่อันไหนไม่กินก็ไม่ต้องใส่ครับ
Men det här är fel.
เดี๋ยวให้
Min tallrik.
Nej.
อ่ะ
Jag hade ju den här bara.
Nej.
แมทธิวมันไม่เอา แมทธิวเอาไข่ไหม
Nej. Ja.
โอ้ อันไหนของแมทธิว
Där är Matthews.
นี่ของน้องมัน Nej min. ก็ เปลี่ยนอย่างนี้
ใส่น้ำ คือสิเผ็ดแท้ของแม่
What a big one. Alltså man är jättejobbig.
หมูกรอบให้แมทธิวมีแค่หมูกรอบอย่าง
Ja,
เดียว
ge mig mycket, ge mig mycket.
ตัวเอง
En till, en till, en.
ไม่ได้ไข่
Ja, åh nej, fick jag ingen ägg? Åh nej. Åh nej. You are the chosen one.
เอา
อือฮึ
ให้เพิ่มอ่ะก็พอตัวเนาะให้เพิ่มแล้ว
อย่างนี้
เสร็จแล้วจ้าทุกคนก๋วยจับน้ำข้นจ้ะคนบ่ผลก็กินไปจ้าทุกคน เบื่อกับเขา
เขาทำอะไรนะวะ
ไปโรงเรียนเก่า
อ๋อ gymnasium นั่ง ทำอย่างนี้อันนั่งในรถผมก็นั่งในรถ นี่ชื่ออะไรมั้ง Vinke.
Som hinsa, du ser hinsa eller?
ยกมือ Ja.
โอเคโอเคครับไม่เถียงกันโอเคทุกคนกินข้าวโอ้เดี๋ยวคลุกก่อนครับคลุกก่อนแล้ว
ลูกไม่ต้องใส่ก่อน
ใส่อะไร
ท้องออก
โอ้ยใส่ตอนใดก็ใส่เท่าเนาะ
โอเคผมคลุกก่อน ทุกคน อันนี้
มันกระเด็นแล้ว
มันกระเด็น
อันนี้มีชื่อ
กระเด็นเสื้อแล้ว
อันนี้มีชื่อ สำหรับผมมันชื่อ หนังสือเก่า Det har sån skriftrulle, det ser ut som sån som man åpnerอย่างนี้แล้วก็ดู
Oh my god.
Sluta.
ใครจะเอาน้ำเพิ่มก็เอาได้
Ja.
Okej, bror, ska vi smaka?
Sträck ut dem åt mig. Nu har du inte.
Du ska sträcka och allting.
Åh nej.
Det verkar dumt.
Bror, ska vi smaka?
Ja, det är bra.
ทุกคนผมมีร้อนใน
เป็นร้อนในครับ
ฮะ
เป็น
เป็น
Säger man เป็น ผมคิดว่านี่คือน้องร้อนใน Så ผมมีร้อนใน
Okej, kom.
อือฮึ
Mm.
โอเคไหม ไปเอาน้ำอีกไหมอะเพิ่มน้ำอีกปะ
Ja. Nej, det går bra, bra. Det går bra.
โอเคทุกคนดู จานข่อยคือพริกหลายแท้พี่น้องเอ้ย
เยอะมาก
ก๋วยจั๊บ กินไป แซ่บแซ่บก็กินไป
โอ้อันนี้เป็นสีน้ำเงินทุกคน เออ อืมอืม
Så här. Alltså jag älskar bäng.
อร่อยดี อร่อยใช้ได้เลย กินไป ได้บ่ได้ก็กินไป <laughs> ใส่ถั่วงอก
อืม
อืม ทุกคนจำได้บอกผมบอก3 อาทิตย์ นักเรียน จะมีกิจกรรมแบบนี้
จบยัง
ยังไม่จบวันนี้มีแต่ว่าผมไม่ไปวันนี้พรุ่งนี้จะมีด้วย มันจะมีบาร์บีคิว ก็ทุกคนเอาอาหารไป แล้วก็ วัน
ทุกคนเอาอาหารไป
วันเสาร์เอาทำอะไรก่อนวันเสาร์ เป็นวันสุดท้าย ก็จะใส่เสื้อ สวยๆส่งสูทมาkostym แบบนี้แล้วก็ได้อาหารได้สามอาหารตัว Förrätt, huvudrätt och efterrätt ครับ
อืม
Julmat.
มีแต่กิจกรรมเนาะ
ครับเดี๋ยววันเสาร์ วันสุดท้าย
อืม
ครับ
วันนี้ก็มีเหรอ
วันนี้ก็มี แต่ผมไม่ไปวันนี้
ตักแบบนี้ทุกคน มันง่ายมาก
อร่อยไหม
Right.
อืม
อืม
นี่ต้มยำใช่ไหม ก็เพื่อนถามอ้าวนี่คืออะไร ผมบอกไม่รู้ ภาษา สวีเดน ผมบอกต้มยำ เขาบอกไม่รู้คืออะไร Första gången han hör mamma. Han vet.
Du kan se bara samma ต้มยำกุ้ง
Ja,
Alla vet att ต้มยำ กุ้ง heter.
han visste inte mamma. Första gången han hör mamma. แล้วก็
อ้าวเขาโง่หรือเปล่า
Ja, แล้วก็มีคือ
ไม่รู้จักต้มยำ
แล้วก็มีเพื่อนอีกหนึ่งคน บอกต้มยำอร่อยอร่อย
อืม
Ja.
อืม
มานี่
อันนั้นก็คือเพื่อน คนที่ไม่รู้จักต้มยำ
แสดงว่าเขาเคยกินต้มยำ
อืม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 
อือฮึ มาเลยดิ
วันที่สองมันก็อร่อยนะ
Ja.
อืม
อืมหมูกรอบ
หมูกรอบ
อืมอืม
หมูกรอบเป็นยังไง
Det var typ jättegott.
หมูกรอบ มันกรอบ
หมูกรอบมันกรอบ
But I should have
มันยังกรอบเหรอ
Mokrop with this, mama, not without this.
ไข่ต้ม
อืม
ตัวเองต้องกินไข่ต้ม
อืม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 
เอ๊ะมันจะสำลัก
โอ้ยคุณกับ
ทำไปเรื่อยแมทบางเงกที่ลงหัว
ใช้เหมือนรอดได้ครับ ใช้เหมือนรอด อืม ใช้ได้
มันจะสำลัก
อร่อย สำหรับทำอาหาร
คือเขาทำอย่างนี้ไง จับมาขึ้นมาจังสีแล้วก็ดูดเอาน้ำมัน
อือฮึ
คักแน่ เพิ่นเป็นทั่ว
ปิดเสียงโทรศัพท์
Du ska stänga av ljudet.
มา ไม่เป็นไร
Gustav.
ส่งไปให้เพื่อนแล้วสิ
Nej, jag vet inte vad han vill.
แม่เขายังบอกว่าเธอขยันทำอาหารเนาะ
อืม
บอกฉันไม่ได้ขยัน ฉันต้องทำ
อืม
ไม่ได้ขยันขี้เกียจมาก แมทธิวเพิ่นมักส่ง ชอบส่งแบบ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปในเพื่อนในกลุ่ม
อือฮึ
ทีนี้พอแม่เจอกับเขาข้างสนามฟุตบอลเขาก็จะบอกว่าเธอขยันทำอาหารนะเขาว่าอย่างนี้ผมฉันไม่ได้ขยัน <laughs> ฉันต้องทำก็เลยว่าอย่างนี้
อือฮึ
ก็อร่อยใช้ได้ทุกคน
ครับ
แต่วันนี้มันมีแค่หมูกรอบไง
อืม
จริงๆอยากกินแบบ เครื่องในอ่ะแต่ว่าหนุ่มๆไม่กินด้วยนะทุกคนก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ <laughs> ค่อยทำ
Nu är jag klar. Ja. När smakar Tuborg bäst?
Nu går jag.
Vägar.
อิ่มยังกินหมดไหม
Jag ทำให้แมทธิวเสียใจเลย
Imorgon.
เล่นมุกเล่นมุกจะให้แม่หัวเราะแล้วมุกอะไรอ่ะไม่เห็นจะหัวเราะสักอย่าง
ดูทรงผม
มันยาวแล้วก็ต้องไปตัดอีกแล้ว
มันไม่ยาวหรอกดูดูดู
คักแน่อีหลีเด้อ
คักแน่ลีเดอร์อเล็กไม่มาเก็บทุกอย่างเลยแต่ยูทำแล้วหนึ่งครั้ง
Jag har faktiskt jobb att göra.
มานี่ มานี่ไปเก็บโต๊ะ ไปเก็บโต๊ะ
Ta det här då. Det räcker.
เฮ็ดหยังเอาเฮ็ดหยังก่อน
เก็บถ้วยเก็บชาม Men varför tog du bort alla skålar? Varför tog du bort din egen skål?
ลา
ยศยศยศ ไปทุกคนเดี๋ยวเก็บถ้วยเก็บชามล้างจ้าทุกคนจ้าเดี๋ยวพอกันไหมได้จ้าอร่อยไหม
อร่อยมาก
โอเค บ๊ายบายจ้าทุกคน